สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ มาดูภารกิจยามเช้าของเฮียบาสกันครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างครับ เป่ากรอง ว่าฝุ่นหลายเหรอวะ เป่ากรองแต่เช้าเลยครับ
ควรไหมอ่ะ
มันควรไหม
ควรอยู่
<laughs> ลุกมาเป่ากรองรถไถแต่เช้าครับผม นี่คือภารกิจ ของเรา ยังไม่มีใครมาเลยครับ <coughs> 7 โมงละ ถอดกรองก่อน <coughs> มันแน่นครับ ต้องใช้ระบบนี้แหละ ต้องเช็คแมคโครเช็ครถ แต่เช้าครับลุกขึ้นมา มันก็ไม่เช้าเท่าไหร่ครับ <laughs> 7 โมงละ วันนี้ตื่นสายครับ เอ้ย ตื่นสาย
ว่าจะเป่ากวาง
ยังนะ เนี่ย
หัว เอากองไม่เข้าไปเป่า
เออไปเป่าไปนำ อ่ะเดี๋ยวเอากองหน่อยเนาะ กองหน่อยมึงเคยได้เป่าได้เคาะมึง
ว่านะมันควรไหมเนี่ย
เออ
โอ้หายตัวที่มีควรแต่
มันควรไหม
อ๋อนี่เขาผูกร่องชักร่องน้ำ อะไร
ใส่แต่น็อตเลยวะทีมงานเนี่ยวะ
ฮะ
ใส่แต่น็อตเลยวะ เมื่อเท่านั้น
รับบ่ได้
รับบ่ได้
ได้ยิน เออ หนาว
ไป ไอ้สัส หนามอยู่ใส่ เติมน้ำกันครับ เช็คน้ำ เดี๋ยวดูน้ำมันเฟืองสวิง โน่มีอยู่ ตรึง น้ำมันเครื่อง เป็นจังไหน ตุงบอกว่าต้องเติม13 ลิตรอะ โอ้ เป๊ะ12 ลิตรครับ ผมเติมวันนั้น12 ลิตรเอง เต็มเลย เติม13 ลิตรมันล้นครับ มันล้น ดูน้ำ น้ำลดเยอะเหมือนกันนะ โอ้ นี่แหละ เตรียมเข้ามาพักอ่ะ เอาน้ำกินครับเติมหม้อน้ำ เอาน้ำกิน เอาน้ำบาดาลน้ำอะไรเนี่ยมันเป็นตะกอนครับ หม้อน้ำจะตัน น้ำบาดาลก็เติมได้ครับแต่มันเป็นตะกอน ยัง ฮะ เปีย
เงียบเลย สบายหูเลย
อ๋อ ว่าแต่น้ำมันหมด
น้ำมันเราเต็มถัง
ว่าแต่มีแต่น้ำลาย
มันบ่ติดเอาดินเลี่ยก่อนแล้วเนาะค่อยติด
แต่ว่า เยอะอยู่ครับ
มา เด้อเขียวเด้อ เมื่อคืนนี่ถูกโจมตีมาเมื่อคืนน่ะ
โจมตียังวะ
แม่แท้ๆก็ว่าแล้ว
ฮะ
แม่เฒ่าก็ว่าเด้ออู้
ว่าหยัง
ฮะ
ว่าหยัง
ด่าเรื่องสูบยาเลยละก็กินเหล้า
เอา
โจมตียังคักว่าเมื่อคืน
เป็นหยังเขาคือว่า
ฮะ
เป็นหยังเขาคือว่า
เขาว่าให้กินเขาว่าให้สูบ
โอ้แม่เฒ่าก็ว่า
แม่น
อันนี้ยังคุยโทรศัพท์อยู่ป่ะเนี่ย
คุยแต่เมื่อคืน
ว่าแต่มันมื้อวานตั้งมื้อวานพุ่น
เดี๋ยวเต้ววานพุ่นเหรอ เจ้าว่าทีมงานเจ้าว่าลูกน้องเจ้าว่า
ติดคักติดแน่พูด
ติดจังซั่นล่ะ
สู้ได้เนี่ย
สุดไหม
ฮะอันนี้เฮาติดเขาหรือเขาติดเฮาเนี่ย
ก็ติดเขา
เฮาติดเขา
แม่น
แม่นไปทางเขาเหรอวะ
ไปทางไหนอีก
ฮะ
ทางไหน
เดี๋ยวเอาผ้ามาเสร็จก่อน
ไปทางไหน
เอาผ้ามาเสร็จ
ไปทางไหน
อุ้ย ผ้าวะ
ฟังเพลง รถแรงมาก
คุยกันทั้งวันทั้งคืนครับขนาดขับรถไถก็ยังคุย บิดน้ำออก
ตอนทำงานเราไม่คุย
บิดน้ำออกนะ
ไปเอาน้ำมาใส่เนี่ย น้ำมันตัวนี้
บิดออกเด้อ
เออเดี๋ยวก็ได้เปื้อนน้ำมันกินเขาว่าแซ่บ บิดจนน้ำแตก
เฮียบาสสายดัน
ดันจนจม
ดันจนจม ดันคักดันแน่โพด
บอกแล้วมันลงไม่ได้เนาะ
บอกแล้วว่าอย่าลง อย่าลง
ลงไปทำไม
ทางเขาพามาไม่มา
ชอบจังเลยเนาะอย่างนี้ นู่
ยัง
น็อต โอ้ แหวน
แหวนไปยัง ตกไปใส่
ตกข้างล่าง อยู่ในเครื่อง
โอ้ย ใส่แหวนใหญ่ก่อน อ้าว
เออ ลืมละ เกินไปหัวหน้า
อย่าให้มันมีฮูเด้อ กัดเขาเด้อ มองแหวนน่ะ
เจ้าของน้ำ
เออ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ กระทรวงพลังงานตัวนี้ ไปไหนลุง เขียง อู้
มาก็มา รถอยู่หน้าบ้าน มาเลย เหลือถังละหน่อยวะ เป็นตะรถไถหน่อยแต่หมดน้ำมันเนาะ โอ้ เอาต้นกระเดาไปกินไม่ใช่วะ
เป็นหยัง ลุงจะเอาไปปลูกวะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ